สวัสดีค่ะ แป้งจากช่อง PM ford นะคะ วันนี้เราจะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูรถนะคะ Ford Everest ที่ว่าแต่งได้เท่มากๆ ใครเห็นตอนนี้เนี่ยก็คือต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะไม่ได้มาแค่รีวิวรถอย่างเดียว เราจะมาบอกทริคการแยกนะคะ เจ้า Everest แต่ละรุ่นกันด้วย ถ้าเกิดใครพร้อมแล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แป้งต้องขอแนะนำก่อนว่าตัว Everest ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า รุ่นย่อยนะคะ ก็จะมีเป็น Everest Trend นะคะ Everest Titanium ค่ะ Everest Titanium Sport หรือว่า Everest Sport ที่เราเรียกกันนะคะ แล้วก็จะมีตัว Titanium Plus นะคะ แล้วก็ Titanium Plus Bi-Turbo ค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคันนี้เนี่ยจะเป็น Everest รุ่นอะไรค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะพามาดูชุดแต่งของคันนี้กันก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะ ชุดแต่งที่เราเห็นเด่นๆก่อนเลยเนี่ยก็คือสีของเขาค่ะ สีของคันนี้นะคะ จะเห็นแปลกตาไปก็เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขา wrap สติกเกอร์สีดำด้านนะคะ รอบคันกันไปเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มาดูที่กระจังหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ค่ะ เป็นกระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวอักษร Ford นะคะ ตัวใหญ่ค่ะ พร้อมกับไฟ สาม จุด แล้วก็ในส่วนกันชนหน้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนกันชนหน้าใหม่ค่ะ เป็นกันชนหน้าของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัว C นะคะ แต่ว่าจุดที่เป็นที่สังเกตเลยก็คือตัวนี้จะไม่มีเว้าในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยตัดไปได้เลยนะคะ ว่าไม่ใช่ Titanium Plus นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ Titanium Plus Bi-Turbo ค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำเป็นทรง wide body ก็คือติด wide body เพิ่มนะคะ เป็นปล่องข้างๆ ตรงส่วนนี้ค่ะ แล้วก็มีคิ้วล้อมาด้วย ตัวนี้นะคะก็จะเปลี่ยนแม็กแล้วก็ยางด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็ก Fuel นะคะ ขอบ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็จะเป็นยาง บี เอฟ นะคะ ก็มาดูกันที่ด้านข้างต่อกันเลยนะคะ ตัวครอบกระจกเนี่ยเขาก็จะติดเป็นครอบกระจกดำด้านมานะคะ แล้วก็ครอบมือเปิดเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมา ก็คือเราจะเห็นว่าตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัวนี้ติดเพิ่มเป็นในส่วนของเบ้ารองมือจับค่ะ แล้วก็จะพามาชมความสวยของ wide body นะ มีทั้งข้างหน้าแล้ว แล้วก็มีทั้งข้างหลังด้วย ก็ทำให้รถของเราเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูเท่ไปอีกแบบนึงค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะจะติดเป็นครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็จะมีคาดท้ายที่เป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของกันชนท้ายที่เป็นสีดำเงาเช่นกันค่ะ ซึ่งชุดแต่งที่เป็นสีดำเงาเนี่ยจะมีอยู่ใน Everest รุ่นหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรายังฟันธงไม่ได้เพราะว่าชุดแต่งข้างนอกเนี่ยเราสามารถแต่งเพิ่มเข้าไปได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนอื่นๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะ ก็สำหรับฝาท้ายตัวนี้นะคะ จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะอ่าข้างในเนี่ยก็จะแถมเป็นพรมกระดุมสีดำให้นะคะ เป็นพรมกระดุม เก้า ดี ค่ะ แล้วก็ภายในด้านบนของเขานะคะ ในห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นสีขาวครีมค่ะ เดี๋ยวแป้งจะพามาดูข้างในกันค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวบอกว่ารุ่นนี้นะคะ คือรุ่นอะไรค่ะ ภายในของตัวนี้นะคะจะแต่งด้วยด้ายสีน้ำเงิน เราก็จะเห็นว่าตรงพวงมาลัยตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะด้วยจะเดินด้ายเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งจะมีอยู่แค่คันเดียวรุ่นเดียวนะคะ ที่จะเป็นเดินด้ายสีน้ำเงินแบบนี้ก็คือเจ้าตัว Everest Sport นั่นเองค่ะ ก็คือสรุปแล้วเนี่ยตัวนี้จะเป็น Everest Sport นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถดูจากภายนอกก็ได้นะ เพราะว่าเราจะเห็นว่าในส่วนของครอบมือเปิดนะคะ หรือว่าคาดท้ายหรือว่ากันชนท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเงาหมดเลย ก็คือจะเป็นชุดแต่งเฉพาะของตัวสปอร์ตอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าข้างหน้าของเขาเนี่ยจะไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของ Everest Sport เช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ trick เล็กๆนะคะสำหรับการแยกรถ Everest ของเราค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ สนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าชอบชุดแต่งแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ